เด็กชายที่ถูกตีตราว่าปัญญาอ่อน
ตอนอายุห้าขวบไอน์สไตน์ยังพูดไม่ได้ชัดเจน ครูบอกพ่อแม่ว่าเขาอาจเป็นเด็กปัญญาอ่อน เด็กคนอื่นล้อเลียนเขาเขานั่งเงียบ ฝันกลางวันถึงสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจแม้จะถูกมองว่าผิดปกติ แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยคำถาม แสงเดินทางได้ยังไง เวลาคืออะไร คำถามที่วันหนึ่งจะเปลี่ยนโลกทั้งใบไปตลอดกาล
เครื่องวัดเข็มทิศและประกายไฟในหัวใจ
พ่อของเขามอบเข็มทิศเล็กๆให้ไอน์สไตน์ เขามองดูเข็มที่หมุน และถามทันทีว่า ทำไมมันเคลื่อนไหวได้เอง นั่นคือครั้งแรกที่ไอน์สไตน์สัมผัสพลังแห่งแรงแม่เหล็ก สิ่งที่ไม่มีใครเห็นแต่ควบคุมทุกอย่างรอบตัวเขาไม่ลืมความรู้สึกนั้นมันคือประกายแรกของความหลงใหลใน สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความธรรมดา
เด็กหนุ่มที่ไม่เชื่อฟังครู
ไอน์สไตน์หยุดตั้งคำถามได้แล้ว ครูตะโกนใส่เขาแต่เด็กหนุ่มกลับตอบว่า แต่สิ่งที่คุณสอนมันไม่สมเหตุสมผล เสียงห้องเงียบกริบเขาไม่ได้ต่อต้านเพื่อท้าทาย เขาแค่อยากเข้าใจอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่ครูหลายคนไม่เข้าใจ ความคิดอิสระที่ไม่ยอมจำนนต่อ คำตอบที่ถูกต้องตามหนังสือ
เด็กหนุ่มกับความล้มเหลว
ไอน์สไตน์ในวัย สิบหก เขาถูกปฏิเสธจากโรงเรียนเทคนิคที่เขาใฝ่ฝัน แม้จะมีพรสวรรค์ด้านคณิตศาสตร์ แต่คะแนนด้านอื่นกลับต่ำจนน่าผิดหวัง เขานั่งเงียบบนม้านั่ง สายตาจ้องจดหมายปฏิเสธในมือ ความฝันพังทลายแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงทั้งหมด
การลุกขึ้นอีกครั้ง
หลังล้มเหลว ไอน์สไตน์ไม่ยอมแพ้ เขาศึกษาด้วยตนเอง ตอนกลางคืนในห้องเช่าคับแคบ หนังสือกองสูงเหมือนภูเขา เขาค้นหาความหมายของจักรวาลที่ไม่มีในตำราใด ไฟเทียนส่องหน้าเด็กหนุ่มผู้ไม่หยุดตั้งคำถาม และกำลังจะเขียนทฤษฎีที่เปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาล
ทฤษฎีที่โลกไม่เข้าใจ
เมื่อไอน์สไตน์นำเสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพ ทุกคนในห้องนิ่ง บางคนส่ายหัวบางคนหัวเราะเยาะ แต่เขาไม่หวั่นไหวเขามั่นใจในความจริงที่ค้นพบ โลกอาจยังไม่เข้าใจ แต่เขารู้ว่าวันหนึ่ง ความคิดนี้จะสั่นสะเทือนเส้นทางวิทยาศาสตร์ไปตลอดกาล
แสงจากสุริยุปราคา
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า การทดลองสุริยุปราคาในแอฟริกาใต้ พิสูจน์ว่าทฤษฎีของไอน์สไตน์ถูกต้อง แสงโค้งรอบดวงอาทิตย์เหมือนความจริงปรากฏสู่สายตา โลกตะลึง ชายที่เคยถูกมองข้าม บัดนี้กลายเป็นอัจฉริยะของโลก ความมืดกลายเป็นแสงสว่างที่เปลี่ยนทุกอย่าง
คนดังระดับโลก
ไอน์สไตน์กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ เขาเดินทางไปทั่วโลก แต่ยังคงเป็นคนถ่อมตัวพูดง่ายเข้าใจคนธรรมดา ทุกครั้งที่มีไมโครโฟนตรงหน้าเขาไม่ได้พูดเพื่อตัวเอง แต่พูดเพื่อโลก ความดังไม่เปลี่ยนเขา แต่เขาเปลี่ยนความคิดของคนทั้งโลกแทน
เสียงเตือนจากอัจฉริยะ
เขาไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์ แต่คือมนุษย์ที่ห่วงใยโลก เมื่อไอน์สไตน์รู้ว่าทฤษฎีของเขาอาจถูกใช้สร้างระเบิด เขาเขียนจดหมายถึงประธานาธิบดีรูสเวลต์ คำเตือนจากผู้ที่เข้าใจพลังของวิทยาศาสตร์ดีที่สุด แต่ก็รู้ว่ามันอันตรายเพียงใด
จากไป แต่ยังอยู่
ไอน์สไตน์จากโลกนี้ไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แต่คำพูด ทฤษฎี และความกล้าหาญในการตั้งคำถาม ยังคงส่องแสงให้คนรุ่นหลัง เขาคือชายผู้ใช้ชีวิตเพื่อความเข้าใจในจักรวาล และเพื่อความหวังของมนุษยชาติ เขาจากไป แต่ยังอยู่ในใจเราเสมอ เมื่อถึงบั้นปลายของชีวิต ไอน์สไตน์ไม่ได้ทิ้งแค่ทฤษฎี แต่เขาทิ้ง แรงบันดาลใจ ให้กับโลกทั้งใบ จากเด็กที่ครูเคยบอกว่า โง่เกินไปที่จะเรียนรู้ กลายเป็นนักคิดที่ทำให้โลกต้องทบทวนกฎฟิสิกส์ใหม่ และวันนี้ เด็กชายตัวเล็กในห้องเรียน ได้รับชอล์กจากมือของเขา มันไม่ใช่แค่เครื่องมือวาดสมการ แต่มันคือ คบไฟแห่งความหวัง ที่เขาส่งต่อ ชีวิตของไอน์สไตน์พิสูจน์แล้วว่า ความแตกต่างไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือพลังเปลี่ยนโลก
คุณมีความคิดเห็นอย่างไร กับ อี พี นี้ คอมเมนต์บอกเรา กดติดตามช่องเราไว้ แล้วพบกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ